ทำความรู้จักโครงการเด็กสกล สายตาดี ชีวีมีสุข
ครับกับผมโกมุท ทีฆธนานนท์นายกเทศมนตรีนครสกลนครจังหวัดสกลนครนะครับเนื่องจากการได้ตรวจสอบพบความผิดปกติด้านสายตาของเด็กนักเรียนนะครับตามโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลนครสกลนคร มีความผิดปกติซึ่งส่งผลกระทบการเรียนและพัฒนา ด้านสมอง ตลอดทั้งเราได้หารือได้รับคำแนะนำจากสำนักงานหลักหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตแปดจังหวัดอุดรธานีนะครับก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นโดยในเบื้องต้นนะครับเราได้ดูนำเด็กเฉพาะชั้นประถมปีที่หนึ่งนะครับในเขตเทศบาลนครสกลนครทั้งหมดสิบสองโรงจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คนมาตรวจนะครับความผิดปกติทางด้านสายตาปรากฏว่ามีเด็กผิดปกติทางด้านสายตาอยู่เก้าสิบห้าคนและเราได้รับความร่วมมือจากจักษุแพทย์จากโรงโรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ตรวจลึกลงไปนะครับปรากฏว่าเราต้องตัด แว่นสายตาให้กับเด็กในปีนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบเจ็ด คนและเราได้ทำต่อเนื่องมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราขยายจากชั้นประถมปีที่หนึ่งไปจนถึงประถมปีที่สามปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีเด็กที่เข้ารับการตรวจอยู่ สามพันหกร้อย คนนะครับเด็กที่มีผิด ความผิดปกติทางสายตาอยู่ สองร้อยห้าสิบ คนและต้องตัดแว่นให้กับเด็กจำนวน สี่สิบเจ็ด คนซึ่งเราก็ได้ดำเนินการให้ไปทั้งหมดนะครับ
จุดเด่นของโครงการเด็กสกล สายตาดี ชีวีมีสุข
โครงการอื่นๆเป็นโครงการที่สำหรับประชาชนบ้างอะไรบ้างแต่โครงการนี้ด้วยความห่วงใยของเทศบาลนครสกลนครสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์นะครับเราจึงเน้นลงไปที่ตรวจสุขภาพสายตาเด็กในส่วนนี้ถ้าเด็กสายตาดีเด็กเป็นปกติแล้วผมคิดว่าการพัฒนาสมองการพัฒนาบุคลิกภาพของเด็กหรือความใส่ใจในการเรียนการในการตั้งใจเรียนจะดีขึ้น
ภาพรวมจากผลลัพธ์ของโครงการที่เกิดขึ้นกับประชาชนในท้องถิ่น
เด็กมีความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้รับความพึงพอใจจากผู้ปกครองเด็กนักเรียนที่เราได้ดำเนินการตรวจเบื้องต้นให้ไปแล้วก็มอบแว่นตาให้ไปครับแต่พอมาปีหกสี่การระบาดของโควิดทำให้เราลงไปตรวจสอบในพื้นที่ลำบากนะครับเราจึงได้สอบถามไปยัง ครูประจำชั้นผู้ปกครองว่าเด็กที่ได้รับการตรวจแล้วได้รับแว่นสายตาไปแล้วเด็กมีการพัฒนาที่ดีขึ้นไหมอย่างไรนะครับผมกราบเรียนว่าแม้ว่าสถานการณ์โควิดกำลังระบาดตอนนี้เทศบาลนครสกลนครกับหลักประกันสุขภาพของจังหวัดสกลนครเราจะยังดำเนินโครงการนี้ต่อไปนะครับแล้วต่อไปอนาคตอาจจะไม่ใช่แต่เฉพาะสายตาอาจจะเป็นสุขภาพด้านอื่นๆของเด็กด้วยนะครับครับก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องท้องถิ่นนะครับว่า กองทุนหลักประกันสุขภาพเป็นกองทุนที่ดีมากนะครับเป็นกองทุนที่สนับสนุนงบประมาณเพื่อที่จะให้ ทางท้องถิ่นออกมาดูแลพี่น้องประชาชนในในเขตของตัวเองได้ใกล้ชิดขึ้นนะครับ